สกู๊ปพิเศษ Travel News รับ AEC วันนี้นำพาคุณผู้ชมเยือนดินแดนพม่า ในทริปหัวใจ 2 แผ่นดินพุกามมันดาเลย์ 3 คืน 4 วัน โดยได้รับการอำนวยความสะดวกจากบริษัท Best Indochina Agent Fam Trip at Myanmar ชมเส้นทางที่สำคัญ 2 เมืองคือ เมืองประวัติศาสตร์พุกามและเมืองมันดาเลย์เดินทางไปกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สจากสุวรรณภูมิสู่สนามบินมันดาเลย์ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที ก็เดินทางถึงสนามบิน พร้อมออกเดินทางต่อด้วยรถบัสปรับอากาศ มุ่งหน้าสู่พุกาม ใช้เวลานานสักหน่อยประมาณ 4 ชั่วโมง แต่ก็ได้ชมทัศนียภาพสองข้างทางที่หาชมได้ยากในประเทศไทย ซึ่งต้องย้อนกลับไปประมาณ 50 ปีในบ้านเรา เส้นทางที่ผ่านนั้นมีทั้งธรรมชาติ วิถีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอย่างยิ่ง กว่าจะเข้าสู่เมืองพุกามก็เป็นเวลาพลบค่ำร่วมรับประทานอาหารกับสมาชิกที่เดินทางด้วยกันมาอย่างอร็ดอร่อย พร้อมรับชมการแสดงหุ่นกระบอกสนุกสนาน จึงได้แยกย้ายกันเข้าพักในโรงแรม ที่ถือว่าหรูหราสะดวกสบายที่สุดในพุกาม เริ่มโปรแกรมชมเมืองในเช้าแรกของทริป พร้อมด้วยคณะกว่า 100 คน เปลี่ยนชุดแต่งกายให้เข้ากับบรรยากาศของเมืองกันทุกคน โดยสถานที่แรกเข้าชมเจดีย์ชเวชันดอร์ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนไม่พลาด จะต้องขึ้นไปชมทัศนียภาพด้านบนเจดีย์สามารถชมได้รอบถึง 360 องศาอย่างงดงามอลังการ ในอดีตองค์เจดีย์เหล่านี้เคยมีกว่า 4,000 องค์ ปัจจุบันเหลือร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองให้ชมประมาณ 2,000 กว่าองค์ นักท่องเที่ยวขนานนามให้ว่าที่นี่เป็นทะเลเจดีย์ที่หลายคนปรารถนามาเยือนพุกามสักครั้ง สถานที่แห่งที่สองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพุกาม ณ เจดีย์ชเวซิกอง ซึ่งเป็นสถูปดั้งเดิมของพม่าโดยแท้ ความสวยงามณสถานที่แห่งนี้สุดบรรยาย เพียงแค่ย่างเท้าเข้าสู่บริเวณ ก็ราวกับได้รับพลังวิเศษ ที่สะท้อนแสงตะวันส่ององค์เจดีย์เหลืองอร่ามทั้งองค์ อาจารย์เอยะสำเร็จ มัคคุเทศก์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องราวประวัติศาสตร์ และความรู้ด้านพระพุทธศาสนา รับหน้าที่เป็นผู้นำคณะสวดมนต์ขอพร พร้อมร่วมกันถวายปัจจัยเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นทีมงานได้มาชมความเป็นที่สุดอีกแห่งที่ไม่ควรพลาด คือสูงที่สุดณเจดีย์สัพพัญญู กล่าวขานว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในพุกาม เนื่องจากในขณะนี้ยังดำเนินการบูรณะไม่แล้วเสร็จ เราจึงได้เพียงแค่ชมความงดงามอยู่ด้านนอก ว่ากันว่าหากได้ขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนสุดของเจดีย์จะสามารถชมทะเลเจดีย์ได้งดงามที่สุดอีกมุมหนึ่ง หลังอาหารมื้อเที่ยงที่ภัตตาคารหรูริมแม่น้ำอิระวดี เดินทางชมที่สุดที่ 3 คือวัดอนันดา เป็นความสวยงามที่สุดของพุกาม สร้างโดยพระโอรสของพระเจ้าจันสิทธะ โดดเด่นด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งจิตรกรรมฝาผนังทั้ง4ด้าน มีพระพุทธรูปประดิษฐานทั้ง4ทิศ ประชาชนให้ความเคารพศรัทธากันมาก แม้พื้นดินด้านนอกจะร้อนเพียงใด ก็จะเดินเท้าเปล่าเพื่อเข้ามาสักการะบูชาพระพุทธรูป ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ยึดมั่นมาอย่างเหนียวแน่น ที่สุดแห่งที่4นั่นก็คือเจดีย์ธรรมยันจี เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในพุกาม สร้างโดยพระเจ้านรตู นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าอิฐของเจดีย์แห่งนี้ชิดกันที่สุดในพุกามอีกด้วย ซึ่งเป็นความประณีตของช่างในอดีต ด้วยความศรัทธาอย่างสูงสุด หลังจากชมความเป็นที่สุดของพุกามแล้ว ยังมีแหล่งช้อปปิ้งให้แวะชมงานหัตถกรรมของชาวพุกาม เป็นงานเครื่องเขินที่สืบสานจากบรรพบุรุษ สวยงามและมีหลายรูปแบบให้เลือกซื้อเป็นของฝากของที่ระลึก เพื่อไม่พลาดแก่การชมแหล่งท่องเที่ยวตามโปรแกรมที่ Best Indochina ได้จัดเตรียมไว้ เสร็จจากเลือกซื้อของฝาก คณะสมาชิกรีบออกเดินทางจากพุกาม ถึงมันดาเลย์ราว 2 ทุ่ม ใช้เวลาเท่ากับขามาเช่นเดียวกันคือ 4 ชั่วโมง ที่มันดาเลย์เราได้รับประทานอาหารอร่อยแบบฉบับรสชาติคนไทย ที่ร้านต้มยำกุ้ง เป็นร้านอาหารของคนไทย จึงอร่อยถูกปากเป็นพิเศษ แม้จะชื่นชอบรสชาติของอาหารและขนมหวาน แต่เราต้องเตรียมตัวเข้านอน เพราะช่วงเช้ามีพิธีการสำคัญรออยู่ ในการรับพลังบุญอย่างเต็มเปี่ยม ในเวลา 4:30 น.ของรุ่งเช้าอีกวัน คณะสมาชิกพร้อมการเดินทางร่วมพิธีล้างหน้าพระพักตร์พระมหามยมุนี อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด1 ใน 5 ของพม่า ถือเป็นต้นแบบพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่ สูง 12 ฟุต 7 นิ้ว หน้าตักกว้าง 9 ฟุต เป็นความศรัทธาของสาธุชนชาวพุทธที่จะมาร่วมพิธีอย่างหนาแน่น หลังจากท่านเจ้าอาวาสทำพิธีล้างหน้าพระพักตร์พระพุทธรูปแล้วเสร็จ ชายทุกคนจะโชคดี สามารถล้างหน้าพระพักตร์อย่างใกล้ชิด ในขณะที่ผู้หญิงจะนั่งสวดมนต์รออยู่รอบบริเวณ เตรียมผ้าเช็ดหน้าผ้าคลุมที่ติดตัวมา ปูรองบาทให้พระสงฆ์ได้เดินประทับผ่าน เพื่อนำผ้ากลับไปบูชา โปรแกรมวันแรกที่มันดาเลนี้ จัดพิเศษให้สมาชิกได้รับบุญกันโดยเฉพาะ เดินทางต่อมายังวัดมหากันดายง เมืองอมรปุระ ที่มีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษามากที่สุดเป็นพันๆรูป เพื่อร่วมกันใส่บาตรและถวายจตุปัจจัย มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมบุญเป็นจำนวนมาก ซึ่งวัดแห่งนี้นับว่าเป็นวัดที่เคร่งครัดในพระวินัยที่สุดของพม่า มื้อเที่ยงเราฝากท้องอิ่มอร่อยกันที่ภัตตาคารโรยัลมันดาเลย์ของนักธุรกิจพม่า รสชาติถูกใจคนไทยที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ที่มามันดาเลย์แล้วไม่ควรพลาด เราเดินทางสู่เมืองสกาย เพื่อทำพิธีสวดมนต์เสริมบารมีที่วัดเจดีย์นมนาง หรือเจดีย์กวงมูดอ สร้างโดยพระเจ้าต้าหลู่ สร้างด้วยอิฐกว่า 10 ล้านก้อน เจดีย์แห่งนี้ใช้ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วที่ได้มาจากลังกา จากเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ในทริปนี้ทีมงานของเรายังได้มีโอกาสชมความสวยงามของพระราชวังมันดาเลย์ซึ่งเป็นพระราชวังแห่งสุดท้ายของพม่า ที่รัฐบาลสร้างจำลองขึ้นใหม่ กล่าวขานว่าเป็นพระราชวังไม้สักที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย ความงดงามของสถาปัตยกรรมไม้สักยังมีให้ชมอีกแห่งหนึ่ง ที่พระราชวังไม้สักชเวนานจอง สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง รูปแบบศิลปะพม่าของแท้และดั้งเดิม งานฝีมือละเอียด ปราณีต งดงามมาก และชมสถานที่ทำการสังคายนาพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ณ วัดกุโสดอ เป็นโปรแกรมสุดท้ายของวัน เพื่อร่วมงานเลี้ยงยามค่ำด้วยการรองรับจากนักธุรกิจไทยพม่า พร้อมเสิร์ฟสมาชิกด้วยความอร่อยของเมนูอาหาร และความบันเทิงอย่างครบรส สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมเดินทางอย่างยิ่ง วันสุดท้ายของการเดินทางในทริป หัวใจสองแผ่นดินพุกาม-มัณฑะเลย์ ชมสะพานไม้อูเปงในยามเช้า สะพานที่ใช้ไม้สักสร้างถึง 1,208 ต้น เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในโลก อายุเก่าแก่กว่า 200 ปี ถือเป็นจุดชมวิวถ่ายภาพที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือน ซึ่งยังมีวิถีท้องถิ่นชาวพม่าให้ได้ชมอย่างน่าประทับใจ ก่อนอำลาจากเมืองพม่า คณะสมาชิกได้รับโอกาสอันดี เข้ากราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดมหามยมุนี ที่กุฏิเป็นกรณีพิเศษ และรับของที่ระลึกจากท่านเจ้าอาวาสเพื่อเป็นสิริมงคลกลับบ้านด้วยความอบอุ่นใจ ประวัติศาสตร์ตำนานที่เกี่ยวเนื่องกันของไทยและพม่า อีกทั้งวัฒนธรรมความศรัทธาในพระพุทธศาสนา พม่ามีความมหัศจรรย์ที่น่าเดินทางค้นหา เพื่อเติมเต็มประสบการณ์ ผสานความงดงามกับวัฒนธรรมของชาวไทย ขอขอบคุณบริษัทเบสอินโดไชน่าและสายการบินบางกอกแอร์เวย์สผู้ให้การสนับสนุนการเดินทางด้วยความประทับใจ